ที่นี่คือเอ็มมาร์คพลาซ่า
อยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปิ
ที่ในโซเชียลก็บอกมีร้านแว่นมีคุณภาพอยู่ที่หลายคนแซวว่าเป็นร้านในตำนาน
ร้านนี้ ชื่อร้านก็ชื่อ ทู อายส์ วิชั่น
ที่นี่เขามีแว่นให้เลือกหลากหลายมากแว่นแฟชั่นแว่นสายตาแว่นกันแดดที่นี่ราคาเริ่มต้นเบาๆ 3ใบแดง
มี บอกเลย ที่ เรื่อง
คุณภาพมั่นใจได้ช่างเรามีความชำนาญประสบการณ์มากกว่า 20 ปี
นี่ยังมีเลนส์สำหรับคนที่มีสภาวะปัญหาสายตายาวตามวัย
เป็นแว่น progressive เป็นเลนส์ที่สามารถมองในระยะใกล้กลางไกลได้ในเลนเดียวกันในร้านเนี่ยกว่า
เชื่อไหมว่าเราวนดูแว่น
30 นาทีเพราะเรามีปัญหาเรื่องตัดแว่นต้องให้มั่นใจว่าเราจะเลือกร้านนี้ไม่ผิดสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจเพราะนอกจากประสบการณ์ของช่างกว่า
ถึงไง
20 ปีเครื่องมืออุปกรณ์เขาทันสมัยมาก
เราเชื่อว่า
แว่นที่ดีเริ่มต้นจากการวัดสายตาที่แม่นยำให้เราเลือกหลากหลายดีไซน์มากคอลเลคชันใหม่ๆล่าสุดช่วงนี้ที่ร้านก็จัดโปรโมชั่นบวกเลนแถมวัดสายตาให้ฟรี
ยัง ช่วง
ราคาเบาๆ3ใบแดงน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ขนาดเล็กกลางใหญ่ตัดสินใจแล้วเราจะตัดแว่นร้านเราดูแว่นแล้วเนี่ยวัสดุคุณภาพสูงกรอบโลหะที่น้ำหนักเบาแข็งแรงต่อรอยขีดข่วนได้ดีถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นรับแรงกระแทกได้ดีใส่สบายไม่หักง่ายไม่ว่าไลฟ์สไตล์ของคุณจะเป็นแบบไหนเสริมความมั่นใจให้คุณได้ทุกๆการเคลื่อนไหว
มี เราด้วย นี้ ว่าจะเป็น เลนที่ทน เป็นแว่นที่ถูก และ เรามาวัดค่าสายตาก่อนที่เราจะตัดแว่น
สรุปสายตาเราเอียงและแพ้แสงเล็กน้อย
ใช้เวลาตัดแว่นเพียง15 นาที
ตัดออกมาแล้วถูกใจเรามากเลยคนไหนที่เบื่อกับการตัดแว่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าลองเปิดใจเลือกตัดแว่นที่ร้าน
เพื่อนๆ
ทู อายส์ วิชั่น แล้วคุณจะไม่ผิดหวังการเดินทางมาที่นี่สะดวกสบายมากที่นี่มีรถไฟฟ้าสีเหลืองมาลงที่สถานีบางกะปิเพื่อนๆเดินทางเชื่อมมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิจากหน้าพลาซ่าเราเดินตรงตามทางก็ไปเลยค่ะตามไปเลยค่ะอยู่ซ้ายมือข้างหน้าค่ะสีส้มสว่างถึงแล้วค่ะ
พา
ทู อายส์ วิชั่น ถ้าเพื่อนๆคนไหนขับรถส่วนตัวมาสามารถจอดรถด้านหลังได้
จาก
ด้านหลังเดินเข้าประตูมาร้านจะอยู่ขวามือค่ะใส่แว่นสายตาที่เชื่อให้คุณมองเห็นได้ชัดทุกวันและดวงตาคุณไปพร้อมกับเรานะคะ
ใช่ ดู
เลือก ทู อายส์ วิชั่น ทู อายส์ วิชั่น ทู อายส์ วิชั่น